วิธีบันทึกนะคะ สถานที่ที่เราไปอยู่บ่อยๆ เช่นพิมพ์สถานที่เป็น ห้างเมกะบางนานะคะ ไปบ่อยก็คือพิมพ์ชื่อสถานที่นะคะ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าบันทึกนะคะ ให้กดคำว่าบันทึก เขาจะมีให้เราเลือกค่ะว่าเป็นสถานที่โปรดสถานที่ที่อยากไป หรือว่าตั้งรายการใหม่ก็ได้นะคะ อย่างนี้ตัวอย่างจะติ๊กเป็นสถานที่โปรดนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าเสร็จค่ะ ทีนี้เวลาที่จะเดินทางคราวหน้านะคะ เราสามารถเข้ามาดูในตัวขีดสามขีดนี้ค่ะ เป็นเมนูของ Google Map แล้วก็เข้ามาที่สถานที่ของคุณค่ะ เลือกว่าที่บันทึกไว้นะคะ จะมีคำว่าสถานที่โปรดที่เราเพิ่งเลือกสถานที่ไปเมื่อกี้ก็คือเมกะบางนานะคะ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ เราก็สามารถที่จะ เข้าไปกด เมกะบางนาเนี่ยเป็นสถานที่โปรดแล้วก็ กดค้นหาเส้นทางแล้วก็เริ่มการเดินทางได้เลยนะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยศรีนครินทร์